ในรอบที่2นะคะทุกคนดีหมดด้แมนะคะน็อ m ไม่เดเบอรนะคะโอเคล่ะวันนี้ก็เราจะมาจาับเพื่อนบ้านกันอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนรอบนี้ฉันบอกเลยว่าฉันจะไม่ตุยไม่แนออ่โอ้ สวัสดีค่ะโอ้วันนี้คุณช่างรอเราเราลยกันนะคะอ๋อขอบใจจ้าสาน้อยสวัสดีค่ะคุณซอกนะคะโอ้วันนี้ก็บัตรยังไม่หมดอายุนะคะ45 6หกับ947นะคะเป็นผู้อาศัยอยู่ชั้น2ห้องสองไหนดูสิ4ี6ห47คุณซอกนะคะคุณซ็อกก็มีรูปร่างไหนขอดูสิเช็ครูปร่างก่อนโอ้คุณซอกนะคะซอกอมมกนะคะทุกคน ชื่อคุณซอกออมกนะคะ,<ป>ะก็รูปร่างนะคะมีรอยยิ้มที่กว้างนะคะจมูกโตอ่าจมูกใหญ่เนาะแล้วก็มีมือเล็กๆอยู่ใต้คางโอ้แล้วก็มีหัวที่แบบแบมปิดนะคะทุกคนไหนไดูสิยิ้มกว้างโอเคจมูกใหญ่อแล้วก็มีแขนที่คางถูกต้องอีกนะคะแล้วก็ หัวแหลมแหลมปิดเลยค่ะอืมวันนี้คุณซอกอมอกนะคะหล่อมากเลยนะคะถูกใจรอยยิ้มของฉันใช่ไหมล่ะใช่ค่ะเป็นรอยยิ้มพี่มเสเต่บมมากเลยค่ะไอซีหมายเหตุ <My hate S 2> นะคะคุณซอกอมมกนะคะคุณซอกอมอกนะคะบอกว่าเพิ่งไปปฏิบัติธรรมมาทําอะไรอะปฏิบัติธรรมแบบใดอ๋อนักพิธีกรรมอ๋อโอเคเราก็อาจผิดโอเคนะคะคุณซอกอมมกนะคะวันนี้ อยู่ในใบนัดนะคะโอเคทุกอย่างถูกต้องนะคะเชิญเข้าไปเลยเลยค่ะ <c oughs> อ,อ๋อมาแกะเปิดประตูฉันเดยนะเจ้าสาวน้อยได้เลยค่ะแล้วเอจอกันนะคะคือเซอร์กอเมร์กนะคะอุ้ยจะขีดไหมกลัวโอเคไม่ขีดนะคะ <c oughs> อสวัสดีจ้าอบาบี้บอยเบสโอ้สวัสดีค่ะคุณเอ่อชื่ออะไรอะ ดารูเกียเหรอคุณดูคุณดูเกียนะคะอ่าคุณดูเกียฟรุตเลยที้นะคะ,อะ,คะ,คะโอ้ชื่อแบบอายจ,จดูเกียโอเคอ่เอาพูดนี้กันดูเกียวันนี้อยู่ในใบนัดนะคะแล้วก็บัตรยังไม่หมดอายุ116กับ9 8 9โอเคคุณดูเกียแป๊บหนึ่งขอดูอันนี้ก่อนนะคะคุณดูเกียอ่า1น6 9 8 9นะคะแล้วก็ขอใช้ครูปร่างหน่อยนะคะ โอเคคุณดูเกียร์นะคะเป็นนักออกแบบฝันร้ายโอ้น่ากลัวสุดๆแล้วก็มีมืออยู่25ิ้นิ้วโอยี่สิบห้ายี่สิบสี่นิ้วต้องนับด้วยเหรอโอเคมีนิ้วมืออยู่ย4่นิ้วแล้วก็มีตาหลายดวงจมูกเล็กใส่ต่างหูแล้วก็มีมือบนศีรษะอ่าโอเคมีมือบนศีรษะอ่าฮะใส่ต่างหูอ่าฮะจมูกเล็กอ่าฮะตาหลายดวงแล้วก็มีนิ้วมือ24่นิ้ว1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5ี่ห้า หกอ่า23 24นิ้วนะคะทุกคนถูกค่ะครบนะคะอ่าคุณดูเกียร์คะวันนี้ก็ถูกนะคะอ่าวันนี้คุณดูเกียร์ไปทําอะไรมาคะฉันเพิ่งจะออกไปอาจทำให้คนแถวๆนั้นฝันร้ายนะจ๊ะถ้าอยากจะรอฝันร้ายด้วยป้าเออไม่เป็นไรคะ่ะพอดีว่าฉันยังไม่ค่อยอยากฝันร้ายเท่าไหรนะ่เนาะเพราะว่าทุกวันนี้ก็เหมือนฝันร้ายแล้วนะคะโอเคคุณดูเกียร์เข้าไปได้เลยคะ่ะจะตุยไหม คนต่อไปค่ะ next ค่ะ next โอ้ยฉันเกต์ฉันกลัวฉันกลัวฉันตุยมากอ่าลาดค่ะสวัสดีจ้าสาวน้อยสวัสดีค่ะอ่าคุณอะไรอ่ะบราบราทอสเหรอบราบราทอสโอเคสวัสดีคุณบราบราทอสเก้าอ่าแปดเก้าหกกับเก้าแปดเก้าบัตยังไม่หมดอายุคุณบราบราทอสเป็นผู้อาศัยอยู่ชั้นหนึ่งห้องสองเก้าแปดหกกับเก้าแปดเก้าโอเคถูกต้องโอเคคุณบราบราทอสบราบราทอสบราบาร์ทอสนะคะมีหนามอยู่บนหัวสิบห้าอัน ฉัต้องมานั่งนับอีกเหรอหนาบานหัว15อันจมูกเล็กแล้วก็มีรอยสัก2อันใช่ปัะแล้วก็ฟันใหญ่ อ่นานดูสินับก่อนเลยแง่ง1 2 3ส5 6 7 8้ากเ็1 1ป4 5โอเคครบ15อันนะคะทุกคนแล้วก็จมูกเล็กจมูกเล็กถูกต้องค่ะแล้วก็รอยสัก2อันโอเครอยสัก2อันถูกรูปไหมถูกนะคะแล้วก็ฟันใหญ่แล้วก็ตาเล็กนะคะทุกคนโอเคถือว่าถูกต้องนะคะคุณบราบาทอสดวินี่อยู่ในใบนน้นของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเอกสารถูกต้องะคะ่ะคุณบาบาทอ,ทอ,อโอเค ประตัวให้ฉันหน่อยนะจ้าพอดีว่าฉันมันเป็นล่ามนุษย์มาน่ะโอ้น่าจัวมากเลยค่ะวันนี้ร่าได้กี่คนคะก็ล่าผู้ชายได้สองสาวได้หนึ่งคนเอ๊ะคนต่อไปจะคิดว่าน่าจะเป็นเนือโอ้ยไม่ต้องมาล่าฉันค่ะพอดีแบบ ไม่เป็นไรค่ะจะชั้นอยู่นี่นี้ก็ได้นะคะอ่าบ๊ายบายค่ะคุณบาบาทอสอุ้ยจะมาล่าเราบ้าหรือเปล่าเออสวยแซ่บขนาดนี้ใช่ปะอ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณอ่าออคาสเสนหน้ากากตามีแสงสว่างแล้วก็มีรอยยิ้มที่กว้างแล้วก็ผิวค้ำแบบนี้ตามีแสงสว่างอ่ามีรอยยิ้มที่กว้าง,าสง,สาง,างถูกต้องสวมหน้ากากถูกต้องแล้วก็มีผิวดําถูกต้องนะคะคุณออคาสวันนี้อยู่ในใบนัดด้วยเนี่ยขอเช็คบัตรนะคะบัตรยังไม่หมดอายุ 6ก okay. 2ก oh, ับ9 6 4 632 964ถูกต้องค่ะโอเคค่ะคุณออคัสวันนี้ถูกต้องนะคะโอ้ยพ์เศคมากเลยจัดซอน้อยเปิดประตูให้ฉันเข้าไปเอาหน้ากากที่ได้ใส่หน่อยได้มามโอ้ไม่เป okay. okay. ็นไรค่ะหน้ากากฉันไม่ใส่ค่ะโอเคเข้าไปได้เลยค่ะคุณออคัสวันนี้ทำงานแบบรวดเร็วนะคะแต่ว่าเราต้องมีความมันย่ำมากขึ้นนะคะทุกคนเอ่อคนแบบโอ้ยเอ้าอ่า ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยขออีกรอบหนึ่งนะกันขอต่อไปค่ะ next โอหอุยอุยอ้ยได้อาชิเม้นเลยอะใครคนนี้คือใครแกใครอะแปบ๊บหนึ่งนะขอดูก่อนเราควรปล่อยเข้าไปไหมประตูให้ฉันก็ไปหน่อยได้ไหมเอ,อ่อแปบ๊บหนึ่งนะขอไอดีการ์ดหุยพูดกับอื่นไม่ได้หรอทีมทามทีมทามเออพูดไม่ได้จริงๆด้วยดับเบริรเกเกอร์สายทรีทาม ไม่ได้อ่ะค่ะไม่สามารถปล่อยเข้าไปได้อ่ะจะปล่อยฉันเข้าไปไหมอ่ะเออทรีทาทีทเออไม่ได้จริงๆอ่ะค่ะก็คือแบบมาแบบลอยหรือม่อย่างเงี้ยเออจะปล่อยไปได้ไงคะไม่ได้ค่ะถึงคุณจะมีความแบบหุ่นแซ่บเลยค่ะผมสวยๆเก๋ใส่หน้ากากแถมแบบวิซิปปิดปากอย่างเงี้เราไม่สามารถปล่อยให้ได้จริงๆค่ะขอโทษจริงๆนะคะปีศาจทรีทามมีอะไรจะพูดกับฉันไหมคะเจะไปเปิดประตูให้ฉันนะ จะเจอท่อไปบโคเธอตรงกระจกพี่จะทีทามไม่ได้ค่ะไปไปค่ะไปไปไปเลยดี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 จะเจอดับเบิ้ลกีเกอร์สายทรีทามโอ้โหมารอบแรกก็คือแบบโอ้โหเลยโอ้โหโทรผิดด้วยจะเย็นจะเย็นไอจะเย็นจะเย็นอ่าฮัลโหลว่าไงอ่ะเออมันจับดับเบิ้ลใส่ทรีทามหน่อยเร็วมันเป็นผู้หญิงผมยาวสวยๆเก๋ตรงด้านด้านอ่ะ ตัวใบเหรอโอเคเราจะจะรีบไปนะเฮ้ยทำไมรอบนี้เปิดนานดีดีดีด,ดเอาละฉันจัดการให้ได้นะเธอติตะโกนอะไรเสียงดังนักหนาโธ่ตกใจหมดเลยอะ่ะทำงานต่อไปนะโอเคแกจะเจอตัวเหมือนจะกักวัโอ้ใช่ปะชี้ป้าชีป้าเอาอีกแล้วแกมันจะไม่ไปหรอนี่แกมันรอบที่สองเลยนะทรีไทม์บอกเลยว่ารอบนี้ฉันไม่เข้าไปหรอกอ๋อ ทรีทามหรือแบบว่าเราต้องจับนางสามครั้งใช่ไหมอันนี้อันนี้อันนี้เราคิดเองนะทุกคนอาจจะเป็นอย่างที่เราว่าก็ได้อาจจะต้องจับนาง3าครั้งเพื่อที่แบบนางจะได้ไปเอออาจจะเป็นงั้นก็ได้คนจะไปค่ะถ้ารอบนี้เราจับนางได้แปบลบว่านางไปก็คือแบบว่าเราคิดถูกยังไม่ไปอ่ะต้องปล่อยใช่ปะถ้าปล่อยเราคงจะขิดแน่เลยใช่ไหมแกจะไม่กล้าปล่อยอ่ะแก yeah, นางไม่ไปจริงๆด้วยหรือว่าเราต้องปล่อยนางอะ่ะปล่อยเขาไปใช่ปะนางคงอาจจะเป็นคนดีก็ได้ปะลองปล่อยดูยแล้วกัน เข้าไปค่ะทวีธรมตายใช่ไหมเฮ้ยเกมบั๊กเหรอเฮ้ยอะอีกรอบหนึ่งแกชั่นอยู่กับเจนี่มาสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งแล้วนะอ่ะเข้าไปคนต่อไปอ่ะคนต่อไปค่ะโอเคต้องปล่อยนางเข้าไปสามรอบเพื่อที่จะ ให้ตัวละครใหม่แรนดอมออกมายุกยุกยากๆเหลือเกินสวัสดีค่ะคุณเอ่อยานโลนะคะใช่ปะ <laughs> คุณย่านหลวงนะคะสวัสดีค่ะเอ่ออุ้ยคุณย่านหลวงนี่แซ่บเหมือนกันนะคะทุกคนโอ้ใช่ปะ <laughs> ฉันขอถามนะคะคุณย่านหลวงคะเอ่อใบหมายเหตุอยู่ไหนะคะ <laughs> ไม่เป็เหตุนะจ๊ะเอาอยู่นี่จ้าคุณย่านหลวงนะคะเอ่ออยู่ชั้นสามห้องหนึ่งใช่ปะชั้นสามห้องหนึ่งคุณย่านหลวงนะคะโอ้ย เป็นแฟนกับคุณออคัสวันนี้คุณย่านหลวเอาละค่ะก็โอเคฉันขอเช็ครูปรักคุณย่านหลวหน่อยนะคะคุณย่านหลวนะคะ,คะ,คะจมูกเล็กนะคะมีฟันที่แก้มสองข้างเนาะคิ้วบางแล้วก็ที่ดวงตาไม่มีม่านตานะคะทุกคนไม่มีม่านตาดำแล้วแล้วก็มีฟันที่แหลมคมอ่ะตรงนี้ใช่ปะตาไม่มีม่านตาเออถูกฟันที่ข้างแก้ม ถูกนะคะแล้วก็ฟันที่แหลมคมเนาะโอเคบัตรยังไม่หมดอายุนะคะแล้วก็ยังอยู่ในอ่าไม่ได้อยู่ในใบนัดน,นะคะคุณย่าหลวงดูซิคุณย่าหลวงเป็นเจ้าหญิงความดุยนะคะเจ้าหญิงความตายนะคะเจ้าหญิงความตายสวยจังใช่ปะแกะวันนี้คุณย่าหลวงไม่ได้อยู่ในใบนัดน,นะคะอ๋อโอเคฟันแหลมด้วยทุกคนโอเคค่ะคุณย่าหลวงเชิญเข้าไปได้เลยค่ะคนต่อไปค่ะ next คนต่อไปค่ะอยากเ,เข้าบ้านหรือเปล่า อยากลงหลุมไหมคะโอ้สวัสดีค่ะคุณออสตาร์นะคะคุณอสตาร์เป็นผู้อาศัยอยู่ชั้น2ห้อง3าใช่ปะอ่าโอเคเป็นนักเศกต้นไม้สมูกเล็กมีรอยยิ้มที่กว้างผูกต้องนะคะแล้วก็อ่าตากลมโอเคแล้วก็อะไรอีกตาโตตาโตเนาะแ,แล้วก็มีผมที่หยิกอยักศกนะคะโอเควันนี้คุณอีสตาร์อยู่ในเบรนดของเรานะคะ,ะน่าจะถูกปะแป๊บหนึ่งนะ เราก็ไม่มั่นใจแกเออ,อฉัน้าไปค่ะคุณอีสเตอร์ไม่มั่นใจแกจริงๆรอบนี้ก็คือแบบไม่มั่นใจหรือว่าเราต้องเล่นหลายๆรอบเพื่อที่แบบว่าจะได้เช็คประวัติของตัวละครอื่นด้วยอ่าโอเคตุยค่ะรอบนี้ก็คือไม่ผ่านอีกแล้ว<อ>ชากจังเลยมันยากจริงๆอ่ะก็คือแบบถ้าเราพลาดหนึ่งตัวก็คือแบบเราก็โดนฆ่าทุกคนเออเนาะแล้วก็ยังมีอีสเตอร์เอ็กอีกเยอะเลยที่แบบว่าเราต้องเก็บนะคะทุกคนในแบบ ทั้งอันแรกแล้วก็อันเก่านะไออันใหม่แล้วก็อันเก่านะคะทุกคนเนาะโอเคก็ถ้าเ,เาพ,พื่อนๆชอบคิมีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคิมต่อไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดแชร์อีกแจ้งเตือร์เพื่อพาคลิมไปให,หม่เนาะสำหรับคิมีแอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ